แจกเซลเพจฟรีค่ะ วันนี้มีดีจะพามาดูเซลเพจของกระเป๋าสตางค์ Hanaso กันค่ะ ในนี้มีทั้งคลิปวิดีโอ รูปภาพ ข้อมูลชัดเจนกว่าการโพสต์ธรรมดาเยอะ ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้ร้านเราได้สุดๆ เลยค่ะ แถมยังมีรีวิวจากลูกค้าตัวจริง คะแนนสูงปรี๊ด ลูกค้าเห็นแล้วก็มั่นใจ กล้าตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ และที่เลิศสุดๆ เราเป็นเจ้าแรกที่มีระบบ มีแชทบอท AI พนักงานขายอัจฉริยะ ที่ช่วยตอบคำถามลูกค้า แถมยังปิดการขายให้เราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนการสั่งซื้อก็เลือกได้เลยค่ะ จะใส่ลิงก์ให้นายหน้าไปซื้อใน TikTok Shopee Lazada ก็ได้ ให้ลูกค้าใช้ส่วนลดของเขาได้เต็มที่ หรือจะเชื่อมกับ Line Shop ของเราก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากขายเองตรงๆ ก็ให้ลูกค้าสั่งซื้อหน้าเซลเพจได้เลยค่ะ มีทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทาง แบบนี้เจ้าของร้านชอบมาก เพราะไม่โดนหักค่าธรรมเนียม เงินเข้าร้านเต็มๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเซลเพจดีๆ แบบนี้ช่วยให้ร้านขายดีขึ้นแน่นอน อยากมีเซลเพจปังๆ แบบนี้ ไปสร้างได้เลยที่ mepage.net นะคะ